วัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้เจ๊ยังอยู่มาริบ้าอยู่นะ ขับรถไปขับรถมาจ้ะ ผ่านสนามกอล์ฟนี่จิ้งโจ้นะจ๊ะเพื่อนๆ จิ้งโจ้ตัวเป็นๆจ้ะ ไม่ใช่จิ้งโจ้เล็กนะ เป็นจิ้งโจ้ใหญ่จ้ะ ถ้าจิ้งโจ้เล็กเขาเรียกวอลลาบี้ค่ะ อันนี้เป็นจิ้งโจ้ใหญ่นะจ๊ะ ดูสิเพื่อนๆ เยอะมากเลยจ้า เป็นฝูงเลยนะ ดูสิ นอนเต็มเลยจ้า ทั้งนอนทั้งยืนก็มีจ้ะ ดูสิ เยอะมากเลยจ้ะเพื่อนๆ จิงโจ้เป็นๆนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวเจ๊ถ่ายให้ดูใกล้ๆนะจ๊ะ กลัวมันกระโดดเตะจ้ะ ต้องใช้ระยะห่างนิดนึงนะจ๊ะ นี่เป็นสนามกอล์ฟนะจ๊ะเนี่ย เป็นสนามกอล์ฟจ้ะ ตัวตัวนอนตัวนอนก็มีจ้ะเพื่อนๆดูสิ น่ารักมากเลยจ้า ดูสิ เป็นฝูง น่าจะประมาณเกือบสี่สิบตัวนะเนี่ยฝูงนี้เนี่ย ดูสิ ฮัลโหล ฮัลโหล kangaroo จิงโจ้จ้าเพื่อนๆดูสิ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะจ๊ะ ตัวผู้นะจ๊ะ จะมีถุงอยู่หน้าท้องนะจ๊ะเพื่อนๆ เพื่อที่ว่าให้ลูกอ่อนเข้ามาอยู่ในในตัวได้จ้ะ หน้าถุงหน้าท้องจ้ะ ตัวผู้จะเป็นตัวที่ว่ามีถุงหน้าท้องนะจ๊ะ นี่ตัวเล็กมากจ้ะ ตัวนี้กำลังนอนอยู่กับแม่นะ อ่ากระโดดไปแล้วจ้า ดูสิ น่ารักมากเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่นะ นี่คือตัวผู้นะ มีถุงหน้าท้องอยู่หน้าท้องจ้ะ เอาไปใส่ลูกจิ้งโจ้เล็กจ้ะ เขาไม่กลัวคนเลยนะ เชื่องมากเลยเพื่อนๆ แต่เราไม่ได้มีอาหารมาให้เขานะ ลืมไปจ้ะ ไม่คิดว่าจะมาผ่านตรงสนามกอล์ฟตรงนี้ได้ ดูสิเพื่อนๆ เขาไม่กลัวเราเลยนะนี่ นี่เจ๊อยู่ห่างจากเขาประมาณ ไม่ถึงยี่สิบเมตรเลยนะ ดูสิ น่ารักมากๆเลยจ้า จ้าสวัสดีจ้า